มันเหลวไหลฮะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ในบรรดาพระเองเนี่ยก็มีการเมืองหรือเปล่า ในมหาเถระสมาคมก็ดีความสัมพันธ์กับกรมการศาสนาก็ดีหรือแม้แต่พระด้วยกัน มีการเมืองไหมครับ
ก็มีธรรมดา
การเมืองนี่มีทุกหนทุกแห่งเรื่องของอำนาจเนี่ยนะครับ ครับ
เออกรมการศาสนาเนี่ยถ้าพูดกันไปตามความจริงแล้วก็ลูกศิษย์วัดเท่านั้นเอง
ครับ
ทำอะไรไม่ได้ ทำได้ต่อเมื่อเถรสมาคมสั่ง
ครับ
ให้ทำ
ครับ
ถ้าไม่สั่งไม่ทำ
ผมพูดตั้งแต่ผมเป็นพระจะถูกจับตั้งหลายหนผมแรงนะ
ครับ
คือพุทธศาสนาในประเทศไทยมันไปไม่รอด เด็กยุคหลังที่ลูกรุ่นหลานเรียนหนังสือเนี่ยมองแง่ร้ายอย่าโทษเด็ก โครงสร้างมันพลาด
ครับ
โครงสร้างคณะสงฆ์พลาดมาก ต้องปรับที่โครงสร้างท่านอาจารย์ แล้วก็แก้ไข มันมีระบบโครงสร้าง คือรัฐธรรมนูญสงฆ์ผมก็เคยเขียนด้วยว่าธรรมนูญสงฆ์ไทยก็ไม่ได้เขียนข้อสองเรื่องนิกายเนี่ยมีบทบาททำให้เกิดความยุ่งยากแตกแยก
ครับ
ในมหาเถรสมาคมมีสองนิกาย
ครับ
ไอ้นิกายบพวกอาจารย์ก็รู้
ครับ
มันอดประชุมด้วยกันมันก็อดแซงชั่นกันไม่ได้
ครับ
เพราะพระเวลานี้ขอโทษก็มีกิเลสอยู่นี่ปัญหาใหญ่ทิ้งไป
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องต้องต้องปรับโครงสร้างใหม่
ครับ
จัดอะไรอะไรแต่ไม่มีเวลาจะพูด ครับ
นิกายที่ปัจจุบันนี้เมืองไทยมีอยู่สองนิกาย
โดยตรงสองแยกออก
คือธรรมยุตกับมหานิกาย
ครับแล้วแยกอีก
แล้วก็แยกต่อไปอีก
ธรรมยุทธ์มีอีกหลายสายมหานิกายก็มีหลายสาย
ครับ เอาว่าใหญ่ๆมีสองสาย
สอง
ทำไมคนทั่วไปมีความรู้สึกว่าธรรมยุตนี่ถึงจะเคร่ง เพราะว่าจับเงินก็ไม่ได้ แล้วก็ท่าทางนั้นก็เคร่งขรึม ส่วนมหานิกายเนี่ยเงินก็รับ แล้วก็ดูไม่เคร่งขรึม
ให้ผมพูดใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่านพ่อมันต้องพูดดีกว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา
อ่า
จากที่ผมเคยเป็นพระมาครั้งหนึ่งตามประเพณีแล้วสึกออกไปคุณคุณเคยอยู่กับสองนิกายเพราะผมมีอาชีพนำเที่ยวต่างประเทศตอนหลังเนี่ย
ครับ
ครับ ความจริงที่ปรากฏจากการ สมาคมกับพระสงฆ์นิกาย เวลานี้ความรู้สึก ว่าว่าเป็นนิกายเนี่ยน้อยแล้วเวลานี้
อืม
ทั้งสองฝ่าย
ครับ
เหตุผลก็เพราะว่ามหานิกายธรรมยุทธ์เดิมเนี่ยเป็นพระสายเจ้า
ครับ
นี่พวกจะเสื้อสายเจ้าหมดไปหมดไป แม้ส่วนภาษาองค์นี้ก็เป็นพระพระมหานิกายเดิม
ครับ
อยู่วัดเทศแล้วแล้วก็มาสวดจะเป็นธรรมยุทธ์
ครับ
นั่นในความที่เคร่งว่า ธรรมยุทธ์วิเศษกว่าจางไปเยอะ
อืม
นี่ข้อที่หนึ่ง
ครับ
แล้วข้อที่สองข้ออ้างที่บอกว่าเคร่งกว่า อันนี้มันเป็นเป็นอุบายวิธีซึ่งพระจอมเกล้าสร้างไว้ตอนต้น
ครับ
เพื่อต้องการจะยกให้ฝ่ายตนสูงกว่าฝ่ายหนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนนั้น มีเป็นพระถึงเป็นธรรมยุทธ์เป็นพระเจ้า
ครับ
อนาคารพระชาวบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สร้างรูปแบบขึ้นมาแต่ความจริงจริงเป็นอย่างไรมีคนชอบถามบ่อยแม้บนรถยนต์ในไปอินเดีย ผมก็บอกว่า เพื่อตัดปัญหาการถกเถียง
ครับ
ลำเอียง ต้องยกหลักการมา วินัยข้อนี้อาจารย์ก็บวชมาในการอ่าน
ครับ
มันมีข้อหนึ่งคืออาบัตินิสกิปจิตีภิกษุใด
ห้ามจับเงิน
จับเงินหรือทองด้วยตัวเองก็ดีใช่ไหมพ่อนะหรือใช้ให้คนอื่นจับเพื่อตนก็ดีหรือเก็บเพื่อตนก็ดีไม่พ้นอาบัติ
ครับ
นอกจากสละคือทิ้งไป
ครับ
จากข้อนี้ หนีไม่พ้น ไม่จับทางยุไม่จับเอง
ครับ
ให้คนจับแทนก็อาบัติ
ครับ
หรือไม่จับแทนเก็บไว้ก็อาบัติหนีไม่พ้น
อืม
แต่โลก มันมักจะต้องใช้อุบายสร้างรูปแบบให้เกิดมีความมาดีกว่า
ครับ
ก็เลยเกิดปัญหาในสังคมทุกวันนี้ความจริงไม่ใช่
ตกลงอันไหนอาบัติมากกว่าระหว่างพระที่จับเลยกับที่ไม่จับแต่ว่าใช้เด็กจับให้แล้วก็เอาไปเก็บไว้ให้
พูดไป พูดไปผมลำบากถ้ามากกว่าก็ว่ามหานิกายเนี่ยเปิดเผยจับตรงไปตรงมาไม่ต้องใช้ใครนี่ก็นี่ก็อาบัติ
ครับ
เล็กน้อย แต่ธรรมยุตอาบัติสองชั้น คือว่าไม่จับ แต่จับ
ครับ
เข้าใจนะ
ไม่จับแต่จับ
คือมันมันมันถูกโกหกว่าไม่จับ
ครับ
แต่เราหลังโยมจับมันก็เอาอีกมันสองชั้น
ให้เด็กจับให้แทน
ก็จะใครเด็กจับหรือใครจะก็ตามที ปากบอกไม่จับ
ครับ
แต่ว่าใจมันจับแล้วให้คนจับแทนมันก็ไม่ไม่พ้นอาบัติ
ครับ
มหานิกายเนี่ยเปิดเผยเลย
ครับ
อาบัติตรงๆอย่างเดียว
และที่ที่เอาเอาก้านธูปเขี่ยให้ครับไม่จับ
ก็ก็นั่นเองครับมันก็เข้าล็อกนั่นนะแล้วอาจารย์ขอถามที่ว่าจับเช็คนั่นเช็คกับเงินค่าเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
ทำยุทธจับเช็ค
ครับ
ไม่จับเงินนี่ผมพูดอันตรายเหมือนกัน
ครับ
เพราะอะไรเพราะถือว่าเงินไม่ใช่เช็คเช็คไม่ใช่เงินมันก็ไปกันใหญ่
ครับ
เขาจึงมันเท่ากันแต่ว่าเราไม่โทษพระเหล่านี้เพราะรูปแบบแต่เดิมสร้างมาเพื่อการนั้น
ครับ อืมแต่จริงๆแล้วพระเนี่ยจับไม่ได้หมดเลย
ถ้าตอนนั้นไม่ได้
ถ้าตามหลักพระวินัย
ไม่ได้
คือไม่ให้มี
ไม่ให้มีไม่ให้สะสม
ไม่มีก็คือไม่ให้สังสม
พระอยู่ป่าไปมีทรัพย์ไม่ได้
ครับ
ขโมยมันจะตีหัว
อืม
ดังเดิมคือไม่มี
ไม่มี
ครับครับ
นักบวชในอินเดียไม่มีสตังค์
ครับ ครับ หลวงพ่อครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ทำไมคนธรรมยุตกับมหานิกาย ก็เป็นพุทธศาสนาเหมือนกัน แต่พอพระ ธรรมยุตอยากจะเข้าไปอยู่กับมหานิกาย ทำไมจะต้องมีพิธีใหม่บางทีเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งมากเลยถ้าเข้ามาแล้วประเดี๋ยวจะมีปัญหา
ไอ้นี่มันไม่ใช่เรื่องอะไรเรื่องกิเลส
ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยมันมีกรณีเกิดขึ้นก็คือมีพระธรรมยุตที่เป็นไปบวชเป็นธรรมยุตแต่ว่าเป็นฝรั่ง
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยอยากจะไปอยู่กับพระอาจารย์ชา
อืม
อ๋อ
พระอาจารย์ชาก็บอกว่าเอเดี๋ยวจะมีปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาจะมาปฏิบัติจะมาทำที่นี่เนี่ยสงสัยว่าจะลำบาก
อืม
ในที่สุดเนี่ยต้องไปศึกกันซะก่อน กลายเป็น พระนั้นอยากจะอยากจะมาปฏิบัติมากเลยก็เลยไปศึก สึกเสร็จแล้วจึงมาขอบวชใหม่
อ่า
จนกระทั่งขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าพระอาจารย์ชาก็กลัวว่าจะมีปัญหา
พวก
คือท่านก็ต้องการตัดปัญหาอาจารย์ชาเป็นมหาเป็นมหานิกายอีกแบบหนึ่งนะ
พวกพวก
ครับ
บิดผ้าไม่เหมือนมหานิกายธรรมดานะครับ
อ๋อ
ต้องศึกษา ผมคิดผมคิด
ครับ
เขาม้วนอีกแบบหนึ่ง นั่นมาแล้วเนี่ยมหานิกายก็มีอีกอีกหลายสาขา
ครับ
ธรรมยุทธ์เองก็มีหลายสาขา
ครับ ครับ
นี่เกิดจากทิฏฐิมานะของอาจารย์แต่ละองค์
ครับ
ไม่ว่ากัน
ครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อ ประเด็นนี้เมื่อกี้หลวงพ่อกำลังจะพูดว่าไงบ้างครับว่ามันเกิดจากอะไรไอ้เรื่องปัญหาอันนี้
เกิดจากตัวตน
ตัวตน
เอกกู้
ครับ
ยึดถือตัวมาก ไม่ทำลายตัว
ครับ
พระพุทธเจ้าสอนให้ทำลายตัวตน แต่ถ้าบุคคลเข้าถึงธรรมะมันก็เข้ากันได้
ครับ
แต่ยังไม่ถึงธรรมะมันก็เข้ากันไม่ได้
ครับ
มัน
ตกลงพระก็ยังมีกิเลสอยู่มากพอสมควรนะครับ
ก็มีพอสมควร
มีพอสมควรนะครับ
เกิมนะ
ขออนุญาตนิดพอฮะคือเรื่องนี้ ถ้าย้อนอดีตในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในยุคก่อนที่พระเจ้าอโศกมหาราช จะทำสังฆนาครั้งที่สามอาจารย์จำศักดิ์ผมจะพาไปบัลลังก์
ครับ
ที่เมืองปาตลีบุตร คณะสงฆ์ฝ่ายเถรวาทในแยกกันยี่สิบห้านิกาย ลังกาเคยแยกถึงสิบแปดนิกายพ่อเข้าไป
ครับ
บางคราว ครับไอ้เรื่องแยกนิกายเป็นธรรมเนียมแต่นั้นแต่ไรมา ทิฏฐิของอาจารย์
ครับ
วิจารธรรมะไม่ตรงกันก็เป็นนิกายหนึ่ง ขบธรรมะข้อที่ไม่ตรงกันไม่ธรรมะที่วัดบวรนิเวศก็มีองค์หนึ่งนะใช่ที่คนปากใต้ถ้าบอกนิพพานเป็นอัตตาอาจารย์เปรมหลวงพ่อเปรมใช่ไหมนิพพานเป็นอัตตา
ครับ
ส่วนสมมติพุทธาบอกว่าเป็นอนัตตา อธิบายอัตตาอนัตตาไม่ตรงกันเนี่ยก็เป็นนิกายแล้ว
ครับพุทธศาสนาเนี่ย ทำให้เศรษฐกิจไม่พัฒนา เพราะว่าพุทธศาสนานั้นสอนให้สมถะ
ไม่
สอนให้โอบอ้อมอารีเนี่ยทำให้คนเนี่ยไม่แสวงหาไม่มุไม่ทำงานหนัก หลวงพ่อว่าไง
คือมอง ไม่ถูกปม พุทธศาสนาไม่ได้สอนคนให้เฉื่อยชาชักช้า พุทธศาสนาสอนให้ตื่นตัวว่องไวก้าวหน้า ตลอดเวลา
แล้วคำว่าสมถะล่ะครับ มักน้อย สมถะ
มักน้อยใช้บางโอกาส ธรรมะมันต้องรู้จักใช้เหมือนยาใช้บางเวลา
แล้วไปโอบอ้อมอารีก็เลยไม่ได้สะสมตกลงมันก็ไม่มีทุนก็ไม่ได้ลงทุนต่อ ตกลงพุทธศาสนาสอนให้คนที่บางคนก็บอกขี้เกียจ
ไม่ใช่พุทธศาสนาสอนให้เอื้อเฟื้อคนอื่น
แล้วก็ ครับ
ให้ทาน สอนให้ทำทาน ข้อแรก
ครับ
สอนให้ขยันทำมาหากิน ให้ลุกขึ้น แต่เช้าก้าวไปข้างหน้าทำงานแข่งเวลาพัฒนาครอบครัว
ครับ
ไอ้นี่คำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับตกลงที่ตีความอย่างนั้นเนี่ยเข้าใจผิดหมดเลย
มันไม่ถูก คือไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าประเทศจึงล้าหลัง
อืม
ถ้าปฏิบัติตามคำสอนประเทศก้าวหน้า
ถ้าอย่างนั้นในช่วง ที่เรามีปัญหาตอนนี้เราไปพึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเราเริ่มล้าหลังลงเนี่ยหลวงพ่อมองว่าเพราะเราไม่ได้ไปปฏิบัติตามคำสอน
นั่นแหละไปไปยืมตังคนอื่นใช้มันก็เป็นทุกข์อีนาทานังทุกขังโลเก
ครับ
เป็นหนี้เป็นทุกข์
อืม
แล้วไม่ใช่เป็นหนี้คนเดียวเป็นหนี้กันทั้งชาติ
ครับ
อ่าเป็นทุกข์
เมื่อกี้ที่คุณธรรมาพูดอยู่ตอนหนึ่งว่ามันต้องพึ่งตัวเองให้ได้เศรษฐกิจนั่นนะครับ
อ่า คราวนี้เมื่อเวลาที่เราปกติ
ครับ
ไม่ได้ใช้ธรรมะ ไม่รู้จักประหยัดอดออม
ครับ
ในการกินการอยู่ฟุ้งเฟ้อฟูมเฟือยสุรุ่ยสุร่าย กินเกินดื่มเกินเที่ยวเกินนุ่งห่มเกิน
ครับ
นี่ผิดทั้งนั้นผิดหลักพุทธศาสนาทั้งนั้น
อืม
แล้วมันก็ยุ่ง
ครับ
อะไรถ้าเราปฏิบัติตามหลักของพระพุทธเจ้ารู้จักเก็บรู้จักใช้ รู้จักทำให้เจริญงอกงาม
ครับ
แล้วก็กินอยู่แต่พอดี อย่าพูดว่ากินดีอยู่ดี
ครับ
เพราะไม่รู้เอามาตรฐานไหนมาวัดว่ากินดีเท่าไหร่อยู่ดีเท่าไหร่
ตรงให้เปลี่ยนกินดีอยู่ดีเป็นกิน
อ่า กินแต่พอดี
กินพอดีแต่พอดีอยู่แต่พอดี
อ่า อ่าสบาย
ครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำเพราะเราเก็บเงินไว้ใช้เท่าที่จำเป็น
ครับ หลวงพ่อคิดว่าวัดควรจะมีบทบาทอย่างไรไหมครับในการที่ช่วยชุมชนชาวบ้าน
วัด ช่วยอยู่แล้ว
ครับ
ช่วยอยู่
วัดทั่วไปครับ
อ๋อยังไม่ช่วย แต่วัดชลประทานช่วยอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าวัดทั่วไปต้องเลิกเรี่ยไรเข้าวัดทันที
ใช่ หยุดการเรียอะไร
ครับ
หยุดสร้างของใหญ่
ครับ
สร้างเท่าที่จำเป็น
ครับ
เอ๊ะได้ทราบวัดไหนจะทอดผ้าป่าช่วยชาติแว่วๆมาอาจารย์อ่านสมิธมา
โดโดสวีสวี
ฮะ
หลวงพ่อคิดไงครับอันนั้นครับ
เนี่ย
ที่จะทอดพระป่าระดมเงินและได้ใช้หนี้แทนต่างต่างประเทศแล้วก็ระดม
เอาเงินมาช่วยชาติ ซึ่งมันช่วย มันช่วยไม่ได้แต่ผมชอบแนวคิดเงินมันเป็นตั้งล้านล้านล้านอ่ะ
ครับ
ทำไม่ได้ แต่ว่า อยากดังนะ
คิดว่างั้นนะครับ ครับ
ทำอะไรมันแปลกเพื่อนจะได้ดังหน่อย
แต่ถ้าหากว่าระดมกันจริงๆนั่นนะครับทำให้คนอดออมด้วยเพราะเอาเงินนั้นมากองรวมกัน แล้วก็ช่วยใช้หนี้บางส่วนได้
นั่นสิ มันน่าคิด
คือว่าชวนคนให้ทุกคนอยู่อย่างประหยัดดีกว่าที่จะเอามาทอดผ้าป่าช่วยชาติ
อะไรเออทอดผ้าป่าช่วยชาติ
ครับ ครับ
ละเอียดไม่เห็นผมนึกดู
หลวงพ่อคิดว่าไม่ได้ผล
มันไม่ได้
แม้นี่มันเป็น
ทำไม่ได้ใช่ไหมครับมันยาก
ล้านล้าน
จะเอาไปเปลื้องหนี้ได้ยังไง
ครับ
อันนี้ชักจูงคนอย่าสร้างหนี้ ให้พยายามช่วยตัวเองพึ่งตัวเอง
ครับ
อย่างนั้นดีกว่า